สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ดีๆก็เกิดนึกถึงเกมสมัยเด็กเกมหนึ่งขึ้นมาเกมนี้เลย Lego Racer ก็เลยไปหาลองมาโหลดเล่นดูก็ไอเกมนี้เป็นเกมรถแข่งนะครับก็สมตามชื่อ Lego Racer แกเป็นเกมรถแข่งฉบับตัวต่อ Lego เท่านั้น ซึ่งไอเกมนี้ก็ตั้งแต่สมัยอนุบาลประถมอะโคตรเก่าเลย20 กว่าปีได้แล้ว และนี้ก็มาลองเล่นดู นี่ก็สามารถเลือกรถตัวละครได้ก็จริงๆมีมันสามารถสร้างเองก็ได้นะแต่นี้ก็ ยังก่อนละกันเลือกมาสักตัวตัวนี้ละกัน มาแข่ง ทีนี้ถ้าเกิดกด เท่าที่จำได้ถ้าเกิดกดเริ่มตรงจังหวะจะเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถดริฟได้ แล้วก็มีการเก็บแบบพวก power ไว้ เก็บแบบพวก power up ตามด่านอะไรพวกนี้อันนี้เป็นยางมะตอย อันนี้เป็นบาเรีย มันแบบสามารถเอาพลังพวกนี้แบบไว้ป่วนตัวที่แบบ ไว้ป่วน ตัวละครตัวอื่นที่แบบมาขวางทางเราได้ และตัวหมากสีขาวคือเป็นการอัปเกรดพลังอย่างนี้เป็นต้นปิ๊บ ปิ้ว เดี๋ยวกลางโล่ก่อนกลางโล่ เอ้ยพาเก็บพลังไป <coughs> โอ้ย เดี๋ยวสีเขียวเป็นการเร่งความเร็วไอพ่นธรรมดาทั่วไป โอ้ย สีแดงก็เป็นพวกอาวุธโจมตีไว้ก่อกวนคู่ต่อสู้ที่นำเราอยู่ ส่วนสีเหลืองก็ออกจะเป็นแนวกับดักเอาไว้ปั่นป่วน เอาไว้ปั่นป่วนนักแข่งที่ตามหลังเรามา สีฟ้าก็เป็นโล่ เดี๋ยวนะมันนำโด่งไปนู่นแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเก็บ3ขั้นก่อน ยิง missile ปิ้วปิ้วปิ้ว เด้งเลยเด้งไปดิ นี่กลางโล่ เอ้ยเก็บไม่โดนอีกแล้ว เก็บไอพ่น ยิงเล่งเอ้ยอย่ามาขวางโอ้ย เดี๋ยวริบยิง นี่กลางโลกกลางโลกอุ้ยไม่ทัน เดี๋ยว นี่รอบสุดท้ายแล้วไม่ได้แล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบแซง เดี๋ยวจะโชว์อันติให้ดู โชว์อาวุธสุดยอด โอเคก่อนอื่นเราต้องเก็บ ให้ได้3ขั้นโอเค3ขั้นแล้วทีนี้เก็บไอพ่นเร่งความเร็วคุณสป็อกทำไมเรายังไม่วาร์ปปะชิง ปิ้ว เนี่ย ขั้น3ของสีเขียวก็คือเป็นการวาร์ปอย่างนี้ ชนะอย่างง่ายดายจริงๆก็เกือบอะนะ โคตรน่าคิดถึงเลยเกมเนี้ย น่าเป็นแบบอีกหนึ่งเกมสมัยเด็กของหลายๆคนที่แบบชอบเล่นกัน ไหนลองด่านอื่นดูว่ามีด่านอื่นอีกป่ะเอาด่านนี้แล้วกันเดี๋ยวนะ เอาด่านนี้แล้วกันไอ้ด่าน อะไรเนี่ยด่านดวงจันทร์ Magma Moon Marathon ปรับ เปลี่ยนตัวบ้าง เอานี้ Joan of Card แล้วก็อย่าลืมกดเร่งเครื่องให้ตรงจังหวะเริ่ม ปิ้ง เอ้ยอย่าแซง เอ้ยโอเคแย่งได้ โอเคขั้น2จะเป็นคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์วิงการเดียมเลวิโอซาเด้งเด้งนั่นแหละ <laughs> แย่งอาวุธมันมา เอ้ยเดี๋ยว สังเกตนะตรงนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแดง มันเกี่ยวไอ้ตรงที่เราเพิ่งผ่านสีเขียวสีน้ำเงินมาเมื่อกี้ เดี๋ยวจำมาไว้แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู โอเคอันนี้เราเก็บพวกขั้นอัปเกรดมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เมื่อกี้อะไรนะน้ำเงินน้ำเงินแดง นี่น้ำเงิน น้ำเงินเอ้า แล้วก็แดง ปิ้งเปิดทางลับ เก็บขั้นอัปเกรดแล้วก็คุณสป็อกวาร์ป ปรับโอเค มาถึงตรงนี้เลย โคตรไวอ่ะ เดี๋ยวเล่นครั้งหน้าเดี๋ยวไม่เก็บวาร์ปแล้วเดี๋ยวไม่สนุก เข้าสุ่มมั่วๆไปก่อนแดงแดง แดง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 น้ำเงินได้ถูกเฉยเป็นการเปิดทางลัดแต่ไม่เป็นไรนี่จบด่านแล้ว ง่ายๆ ทีนี้มาด่านไอ้นี้บ้าง ด่านโรบินฮูด ด่านป่า เอาตัวละครเป็น เฮียกัน ตัวละครก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะ แบบ ก็ เป็นแค่แบบแต่งรถสวยงามเฉยๆ ไม่ส่งผลอะไรต่อฝีมือ หรือคุณสมบัติของรถ โอ้อันนี้กดเริ่มมากดเริ่มได้สวย เร่งไอพ่นเก็บ เอ้ย drift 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 เอา barrier เปิดไว้ก่อนกันไว้ โอ้ยมีการแหกโค้งเล็กน้อย เก็บตัวต่ออัปเกรด เก็บมาไว้ก่อนไอตัวโจมตี ไม่แซงไม่แซงเอ้ยไม่ได้ละเอ้ยกดผิดโอ้ เอ้ยขวางอ่ะ แซง เอ้ยขวางอ่ะ เอ้า อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย ยิงใส่เรานักใช่ไหม อภัยให้ไม่ได้เดี๋ยวเก็บของก่อนอันนี้เป็น ยางมาตอยเอาไว้วางดักตัวข้างหลังยิงเนี่ย โอ้ย วางมายิงกลับไม่โกงเหรอ โอเคเร่งเครื่อง โอ้ยติด บาเรียซะหน่อย ไอ เกมนี้เหมือนแบบแต่ละด่านอ่ะมันจะมีแบบ เหมือนจะมีแบบบอสเจ้าถิ่นประจำด่านที่แบบมันจะวิ่งเร็วกว่าคันอื่นๆก็อย่างไอตัวที่เราอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในแผนที่อ่ะก็จุดสีแดง มันคือแบบบอสประจำ map นี่แน่ โอ้ย ไอบอสประจำ map ตัวนี้นิสัยของมันคือ การยิงปืนใหญ่ใส่เรา ชอบใช้ปืนใหญ่เป็นพิเศษ นี่วางยางมาตอย ไม่มีตัวโดนเว้ย ขวางมันขวางมันเอ้ยไม่มันแซงไปแล้วอะ ไม่ทันไรเลยเร่งเครื่อง อะเออ อันนี้รอบที่แหละรอบที่3วางเอ้ยออกบาเรีย ไม่ <laughs> เมื่อกี้เบียดมัน เบียดแล้วเสียความเร็วนี่แหละยิงทิ้งเก็บมาไม่ให้มันเก็บ ไม่ให้มันเก็บ power เอ้ยชิปเป่งละพลาดละ เอ้ยดิฟหลบได้ <laughs> เปิดพลังโอเคกันได้ แซงสิแซงสิเรามีตะขอนะ แน่จริงก็แซงสิ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แซงไม่ให้แซงไม่ให้แซง มามีบีบแต่ไล่ให้ชนะ <laughs> เอ้ยโคตรน่าคิดถึงในเกมเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยผิดทิศ โอเคครับก็ในคลิปนี้ก็ มาเล่นเกมนี้หายคิดถึงเฉยๆนะก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ